เดี๋ยว
เป็นผมก็เจาะนะ
หึ
เจาะ ตัว
เจาะแหละ
เจาะ
กูสามารถคบเป็นอีกาได้ปะตัวกูดำมากเลยอะ
เอ๊ะหืม
ไม่มาไม่มาไม่มา
หืม
เรื่องอะ
เฮ้ยโอ้โหทำไมโดนกูก่อนเลยอ่ะ
โอ้โห รักตัวก็ตายอีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ให้โดนไม่ให้โดน
ดีเลยจัด
ไม่ให้เอา
มีรู
เฮ้ย
ไม่เอา
นด้วยแหละมีเฮกซ์รูนด้วย
สวัสดีครับ เอ้ยไม่ปั่นแล้วตอนนี้ ปั่นไปตาย
เฮ้ยเฮ้ยเล่บล็อก body block ให้หน่อยเออดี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 
เอาสวัสดีครับเออสวัสดีครับ
ดีดีเลยดีเลยดีเลย
เขาตามหน้ามึง
เฮ้ย มึงกูเจอโทเทมไฟกูเจอโทเทมไฟ
อุ้ยเซียน
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู ตรงเออเนี่ยตรงกูตรงกู
ได้เลยได้เลยได้เลย
แงะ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 
กำลังไปแงะกำลังไปแงะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยกูจะโดนทำไมเอาแต่กูวะ นั่นแหละแงะเลยแงะเลยเขาไม่สนใจหรอก
ไม่สนใจก็เฮียละ
ได้อยู่ได้อยู่
เขาโกรธมากเขาโกรธมากเลยที่ไปแกะโทเทมเขา
ขอบ้านเล็ก ขอบ้านเล็ก
<laughs> แล้วโทเทมอย่างโล่งแจ้งอ่ะ
90นานจังวะมิว
จริงเหรอ
เออโล่งโจ้งมากเลยอ่ะ
โคตรโล่งอ่ะอยู่ตรงใต้ต้นไม้อะ
เออ มูลนิธิมิวดับเบิลยู
เห็นแต่ไกล
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
มูดับเบิลยู
เล่มาฮิวได้นะ
เฮียหน่อยเฮียหน่อยเขาตามรัวๆเลย
เล่
โอ้ยไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดน โอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวไปหยุดต้นไม้ก่อนเดี๋ยวไปหยุดต้นไม้ไปหยุดต้นไม้ก่อน
โอเคโอเค
โอเคมา
เข้ามา
เฮ้ย
เขารอทุกคนเลยอ่ะเขารอทุกคนเลยอ่ะ
สวยมิว
เฮ้ยเดี๋ยวก็ล้มสี่อ่ะหีแม่มึง <laughs> อุ้ยโทษทีโอเคโอเคโอเค
ได้มาได้มาได้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
มาได้ครับมาได้
อย่าพับไม้นะอย่าพับไม้นะ
เออไม่พักไม่พักไม่พัก
<laughs>
เอาเต็มนะเอาเต็มมิวเอาเต็มเอาเต็ม
ทำไมเขาชอบว้าไปห้องใต้ดินวะ ถอยถอย
เขาชอบเขาชอบ
อารมณ์เสียแทนใช่ไหม
เออ <laughs> วับมั่วมั่วจัดจัด
มิวมิว ข อหลบมุมขอหลบมุม
เฮ้ยไม่ได้เอ้ย
มิวมิวขอหลบมุม
ไปหลบมุมไป
ได้ได้ได้ไอ้ recover ไว้
ไอมิวโยนเกม
เข้ามาเข้ามาหนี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 
มิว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 
โอ้โห ยังจะโดนอีกเหรอ
เท่าไหร่ ตรงไหนอ่ะ
ซ้ายซ้ายตรงไม้พับ หลังไม้พับ
อืม
เอาเข้าไป
ไปเอ้ยเอ้ยแล้วไม่หิวให้เสร็จ
เอ้ยอยู่ยิงนี่ไงเออ
ไปไปไป
วิ่ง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 
ไปช่วยโคบไปช่วยโคบต่อ
ได้ได้โอ้โหฮะล้มกัน
สวย
โอ้
เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมด
80 80 80
เขาไล่กูเขาไล่กู
โอเคโอเคโอ โอเคโอเค
80 80 80 80
โอ้ยทำไมมันตีเร็วจังวะ
ได้เลยได้
เดี๋ยวอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอจ
ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลยได้เลย
ตีเร็วมากมันตีเร็วมาก
ะอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
ถอยก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
แหละ
โอ้ยเดี๋ยว sprint burst ไม่ทัน
หิวหน่อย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 
sprint burst ไม่ทัน
แล้วหนีแล้วหนีแล้วหนี
ไม่นะ
เดี๋ยวเขาเซียนเฉยอยู่ดีๆเปลี่ยนผู้เล่นเหรอ
อย่าเหลือกูจุกอย่าเหลือกูจุก
เปลี่ยนผู้เล่นเหรอเขาเปลี่ยนมือเล่นเหรอ
เขาเปลี่ยนคนเล่นเขาเปลี่ยนคนเล่น
เออเขาเปลี่ยนคนเล่นอยู่ดีก็เซียนอะไรเนี่ย
อยู่ดีๆก็เซียน
อยู่
มาจับได้มาจับได้
จับได้จับได้โอเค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 
จับแยกคิวจับฮิวแยกจับฮิวแยก
อ๋อเอา ไปนะ
เฮ้ยไม่ไม่
ทุบตบต่อ
อย่าเหลือกูดิกูวิ่ง
ครบครบครบ
เร็ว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 
กูวิ่งเป็นมาราธอนแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
เร็วเร็วเร็วโอเคโอเคโอเคเอาให้ทันเอ้ยเดี๋ยว
อุ้ยไม่
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
เออ ไม่นะ
เอ้ยคุณ
มา
พลไม่
ขอโทษ
โคบกูได้มาโคบกูได้กูแค่จิ้มกูแค่จิ้มกูที่เดินอยู่แค่จิ้ม
99 99 99
กูก็ก้าวมากๆก้าวแบบแค่จิ้มนิดเดียวก็ไป
โอ้โห
คิว 99
แล้ว
ไม่น่าไม่น่าก้าวไม่น่าก้าว
คิว 99 อะ
คุณพล
ก้าวไม่ได้กูก้าวไม่ได้
มาเร็วมาเร็ว
เขาอยู่บนยอดเขาอยู่บนยอด
วับดักหน้าดักหน้า อา
ใจเย็น
มามามา
อา
ใจเย็นใจเย็น
มามาเร็ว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ากดดันอย่ากดดันกูอย่ากกดดันกูอย่ากกดดันกู
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กู
99 หมดเลย99 หมดเลย
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเออ
ไป
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวไปช่วยก่อนเดี๋ยวไปช่วยกันนู้นก่อน
เร็วเร็วเร็ว
เอากูปะเนี่ย
แต่ผมได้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 
เอาตามกูตามกูตามกู
โอเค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 
แต่ได้คุณพลแต่ได้คุณ
โอเคโอเค
โอ้อีกแล้วอะอะไรวะเนี่ยไดฮาร์ดแล้วไปต่อยถอยหนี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 
พลแต่ได้ ตายยากไงแต่
โอเคโอเค
อย่าทางนั้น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  อย่าทางนั้นอย่าทางนั้น
ทำไมวะ
มาได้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 มิวมาได้มิวมิว
<laughs>
วันนี้จะรอดหรือจะร่วงวะเนี่ย
นี่มันตาอะไรวะเนี่ย
มิว มิว มิว
ทำไมเราไม่ทำไมเราจะลงท่อมันยากขนาดนี้วะ เวลาจะลงท่อมันวุ่นวายทุกทีเลยอะ
มิว มิว
คุณเต้ยก่อนคุณเต้ยก่อนคุณเต้ยก่อน
มิว มิวกูมี sprint burst กูมี sprint burst
ปล่อยปล่อยปล่อยไปต่อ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 
ได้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  เตอร์เตอร์จำเราได้ไหม
ไปช่วยขุนพลไปช่วยขุนพลไปช่วยขุนพลไปช่วย
ไม่เอาเลยเลย
ไม่ไม่
ขุนพลไปช่วยขุนพลขุนพลขุนพลเอาขุนพลก่อน
ไม่เอาเลยเลย
ไม่ไม่ไม่มึงต้องมึงก่อนมึงจะแห้งอยู่แล้วน่ะ
เอาเหรอเออว่ะเพิ่งเห็นไป
เออ
จะแห้งตายจะแห้งตายไอมิ
ไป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  ต้องหิวให้เสร็จคนหนึ่งต้องหิวให้เสร็จคนหนึ่ง
วจัดการเองว่ะ
โอเค
เอาเลยเอาเลย
หิวเนี่ยแหละจุ่มจุ่มจุ่มโป๊ะจุ่มโป๊ะเนี่ยแหละ
จุ่มเลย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 จุ่มกดโดนตลอดกดโดนตลอดกดโดนตลอดบอกเลย
เออ
เอ๊ะ
กดฮิวโดนตลอด
กลับไปกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วคนฮิวกันอ่ะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยชิบหายถอยถอยก่อนถอยก่อน no calling no calling
ตาย กูจะล้มอีกแล้วเหรอกูจะล้มมิวอยู่บนสองชั้นปะ
เอ่อ
ไอเชี่ยติด
อยู่บ้าน
เจอเจอ
บ้านใหญ่อะบ้านใหญ่
เจอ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 
โอ้ my god
เจอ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 
กูล้มเป็นผักเป็นปลาแล้วเนี่ย
เจอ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  เจอเจอเจอ
เออ ขุนแม่ เอ้ยเขาอุ้มฉันเขาอุ้มฉันเขาอุ้มฉัน เอ้ยไม่อุ้มว่ะ
ผมจินหรือเปล่า
กลัวส้นตีนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
กลับสู่สภาวะปกติกลับสู่สภาวะปกติ
เฮ้ยมา
ไม่ปกติไม่ปกติ
ไม่ปกติ
หนีเข้ามาหนี
ไม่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  บอโล่ใช่ปะเก่งมาก
ไม่มี
ขอบใจ
เดี๋ยว
เฮ้ยเกือบได้เนี่ย
โอ้ย ทำเขาโกรธนะดิ
โอเค ฮิวเร็วฮิวเร็วฮิวเร็ว
เดี๋ยว
เขาไปเขาไปเขาไปเขาตรงดิ่งตรงดิ่ง
เอากูอีกแล้วเอากูเก่ง
จำเล่ได้จำที่เล่อยู่ได้กูจำที่เล่อยู่ได้
กูจะกระโดดกำแพงแต่มันไม่มีกำแพงให้กระโดด
โอ้ย
มาเจอตรงเครื่องปั่นไฟเดี๋ยว
มาเด้มาเด้
เขาวุ่นวายมากเลยเขาไม่ให้ปั่นเลยอะ
อุ๊ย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 
เฮ้ยแล้วทำไมมาตรงนี้กันเนี่ย
มานี่มานี่ มานี่มานี่มาพอแล้วหยุดบูลลี่ได้แล้ว
หิว
ปล่อยส้มได้แล้ว
คอยรักฮุกเดียวกูเลยรู้สึกไงอะ
หิวเลยได้ไหมหิวเลยได้ไหม
อยู่เลยได้สิจ๊ะไอเล่ไอ
เดี๋ยว
เอาว่ะ
เล่ไปตันหน้าเขา
เอาว่ะ โอเคเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นให้
ไปไปไป
โอ
อยู่เล่นให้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 อยู่
ได้เลยได้เลย
หาไม่เจอ
แม่งเอ๋ย
อย่ามาเม็ดนี้
เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
เข้ามาไหน
เนี่ยตัวเนินน่ะ
เนิน
เข้ามาไหนเข้ามาไหน
เขากำลังจะไปพัง ไม่จริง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 
เออ
<chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจอ
มานี่มานี่
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
โอ้จ้าเข้ามาหาฉัน
เจอได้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 
แต่ว่า โอ้โห
เออ
ตรงไหนอะ
มึงรู้ได้ไงวะมึงดูดวงเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยโทษทีไม่รู้โอ้โห จิ้มจุ่ม
จุ่มอยู่จุ่มอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวผมฮิวก่อนให้ก็ได้ผมฮิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบ resilience
อ๋อรีซิเลียน เฮ้ยปั่นอยู่นะปั่นอยู่
ได้เลยได้เลยได้เลยอ้าว
50%
ไว ไวอยู่ นิดหนึ่ง
ไรอยู่
ไวอยู่
เอ้ยเย้ย
ทำไมมันลุ้นจังวะแบบนี้ด่านนี้
โอ้ my god
ตอนนี้
โอเคเรียบร้อย
เอ้ย
สวยงาม
อยู่ไหนปันอยู่ไหน
อยู่บ้านเหลี่ยมกูอยู่บ้านเหลี่ยมกูอยู่บ้าน
มา
แล้ว
LT ที่เราล้มกันแบบระเนระนาดอะ
โอเคได้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้เลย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 
ไม้ซุงไม้ซุงไม้ซุง
จุกอยู่จุกอยู่บ้านเหลี่ยมจุกอยู่บ้านเหลี่ยม
เป็น มันจะเดินเป็นเนิน
อ๋อ
ตรงนี้สินะ
แล้วเป็นไม้ซุงอีกที
เออคนคนนี้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยวเปิดประตู
สวยสวยสวย
เครื่องนี้ให้เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเปิดประตูไกลไปเปิดประตูไกลให้
เจอไอ้นี่ เออเอออย่าทิ้งฉันอย่าทิ้งฉัน
ไม่ทิ้ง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  ไม่ทิ้งแต่เล่นกับเนิร์ดคนนี้แล้วมันมาก
เหรอ มันสิ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ว่าเราจะออกท่อกันเหรอไม่ใช่ว่าเราจะออกท่อกันเหรอ
ไม่มีโนวันไม่มีโนวัน
เออนั่นสิ
ไม่ได้เอาแมปมาไม่ได้เอาแมปมา
เอ้า
แบบหล่นเหรอเอ้ยท่ออยู่นี่เจอท่อเจอท่อเจอ
แล้วกุญแจอะ
มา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 
ท่อ
ท่อไหนท่อไหนท่อไหน
ท่ออยู่ตรงบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยม
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงรอผมแป๊บนึง
มาเรียบเหรอ
มีกุญแจผมมีกุญแจ
บ้านเหลี่ยม
ผมมี
เขาว่า
ไม่
โบโล่ผมมีโบโล่ผม
ไปประตูเขาว่าไปประตูเขา
ใคร
มีโบโล่
ว่าไปประตู
ไม่บ้านเหลี่ยมแล้วก็ตรงทางมาบ้านเหลี่ยมนี่เดี๋ยว
ไปเลย ไปเลย
นี่
นี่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 
เออ
นี่นี่นี่ นี่นี่
อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออเออเออ
มามามา
เร็ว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 เล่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 
ไปหนึ่งนะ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 กำลังไปกำลังไป
เล่เล่เล่อย่า
เล่ไม่ทัน
เร็วเร็ว
เฮ้ย
แล้วไม่ทันแล้วเล่
ตรงไหนบ้านเหลี่ยมเหรอ
หิวให้หน่อยหิวให้หน่อยเอ้ยไม่
เล่ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเล่เล่ไม่ทันแล้ว
กูจะล้มอีกแล้วเนี่ยกูจะล้มอีก
เล่ไม่ทันแล้วเล่
เปิดเลยนะเปิดเลยหรือเปล่า
โอเค
เปิดเลยได้เปิดเลยได้เปิดเลยได้มาแล้วมาแล้ว
ถ่วงเวลา
มา
ไปแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย
อ้า
ไอ้สองคนนี้มันเอาตัวรอด
ดับเบิลลี่ใส่
ดับเบิลลี่
เกือบพอเลยเกือบไม่มีหวัง